สวัสดีครับมาดูคลิป วันนี้ขอ อ่า เล่าสู่กันฟัง เรื่องการทำใส่ห่วงยานม ในวัวนะครับห่วงยานมในวัววันนี้ใส่ไปสองตัว สองตัว สองตัว นะครับห่วงยานมลองดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับแต่ว่าดูดูไปแล้วน่าจะได้ผล นะฮะดูไปแล้วน่าจะได้ผลดี เหลืออีกสองตัวลองใส่ดูก่อนนะครับห่วงยานม มันก็มีผลดีถ้าเป็นไปได้มันก็มีผลดีเราไม่ต้องไปหาคอกแยกคอก ไม่ต้องแยกคอกไม่ต้อง อาให้มันร้องหาแม่มัน นะครับมันก็มีผลดีอยู่ ถ้าเป็นไปได้ตามนี้ก็ได้ผลดีนะครับ มันจะอยู่กับแม่มันอยู่ตลอดเพราะว่า ตัวตัวใส่จมูกถ้าใส่จมูกส่วนที่มันอยู่ข้างหน้ามันจะไปแทงนมแม่มัน ไปไปไปแทงนมแม่มันพอแทงนมแม่มัน แม่มันก็ไม่ให้กินแม่มันก็เตะ มันก็จะทำ คอยดูว่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งมันจะหย่าได้นะ ก็ใส่ไปเรื่อยๆเพราะปกติแล้ว เดือนหนึ่งสองเดือนนี้มันก็ยังไม่หย่านะมันก็ยังไม่หย่านม มันก็ยังไม่หย่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ตัวช่วย ต้องหย่านม ที่จะต้องหย่านมมีอยู่ทั้งหมดห้าตัว ต้องหย่านมตอนนี้นะครับ ยังมีห้าตัว บีมาเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แม่พันธุ์พื้นเมืองแม่พันธุ์พื้นเมืองธรรมชาติ นี่คือห่วงยานม สั่งซื้อมาจาก กลุ่มผู้เลี้ยงวัวด้วยกันนะครับสั่งซื้อมา สองสองอัน สองตัวก็สองร้อยห้าสิบบาท ก็เอามาลองดูลองใช้ มันดีกว่าแยกคอก ถ้าแยกคอกแล้วมันจะทรมานร้องหาแม่มัน อย่างนี้มันอยู่กับแม่มันตามธรรมชาติ มันก็ช่วยเหลือตัวเองไปเรื่อยๆนะช่วยเหลือตัวเองในการกินนมกิน หญ้า นะ เป็นผมเชื่องนะครับนี่มันวิ่งชนให้อาหารกินแล้ววิ่ง ชนว่าแม่ ไม่ลูบหลังให้มาให้เขา ต้องลูบหลัง ลูบหลังให้เขาตลอด เขาถึงจะอยู่นิ่ง ถ้าไม่ลูบหลังเขาจะวิ่งชน วิ่งชน นี่คือวัว มันคุ้นกับคนถ้าเราเลี้ยง ตลอดเช็ดถูให้ตลอดมันจะคุ้น มันจะคุ้น เลี้ยงไปตามธรรมชาตินะตามภาษา คนบ้านนอกบ้านนา เลี้ยง จะได้ไม่เหงา แก้เหงาแก้ เซ็ง ทีนี้ได้ลูก บีมาเตอร์ห้าตัว ลูก บามันสองตัวปีนี้ได้หกตัวนะแล้วปีนี้ แม่ใหม่หกตัว เมียทั้งหมดเลยนะครับ เมียทั้งหมดเลย ก็เลยกำลังทำกัดยาเราซื้อห่วงมา มาใส่มาทดลองดูนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ตัวนี้ได้หกเดือนกว่าๆนะหกเดือนกว่าๆตัวนี้ได้หกเดือนกว่าๆใส่ห่วงยา วันนี้ นะครับ โอ้ ชนแล้วเว้ย ชนตูด ชนก้นเขาทำไม อืม อืม ให้จับ มันคุ้นอยู่ถ้ากินให้คุ้น <laughs> ใส่ห่วงยานม เดี๋ยว นิ่ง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  นิ่งนิ่งนิ่งนี่ห่วงยานม ใส่วันนี้ ปรากฏก็กินให้กินรำ นะฮะตอนนี้ให้กินอาหารให้กินรำ เป็นการหลอกเขา หลอกเขา เหลือตัวแดง แดงเล็กยังยังไม่ใส่เราเหลืออีกสัก เราผลตัวนี้ก่อนนะประมาณนักหนึ่งเดือน ตัวแดงนี้จะได้ ใส่ห่วงอีกทีหนึ่ง นะครับนี่คือ การให้ ลูกโคหย่านม โดยวิธีใส่ห่วง ใส่ห่วงใส่ที่จมูกนะฮะใส่ที่จมูก ใส่ที่จมูกเข้ามาแล้วขันน็อตมันจะมีวิธี ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ไม่ยุ่งยากในการใส่ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะใส่ยังไงได้พอลองใส่ดูก็ไม่เห็นยากอะไร มันอยู่ที่ตัวของเรานะว่ามันจะ ดื้อไหมมันคุ้นกับคนไหมอะไรนะถ้ามันคุ้นอย่างว่าผมเนี่ยมันคุ้นกับกับคนดีมันก็ใส่ง่ายง่ายหน่อย ถ้าคุ้นกับคนแล้ว มันจะใส่ง่ายอย่าไปผูกนะฮะอย่าไปผูกอย่าไปรัดคออย่าไปนะมันจะอันตราย มันจะอันตรายต่อเราแล้วเราเรา แล้ววัวตัวเล็กเนี่ยมันจะ มันจะดิ้นตามกำลังมันแล้วมันจะ รัดคออันตราย ต่อวัวและคนและเจ้าของ เพราะมันเป็นสัตว์ เอ๊ะมาชนยังไงเนาะวัวนี่ ชนให้รูปหลังมัน ครับนี่ตัวน้องล่าสุด ล่าสุด เดือนกว่าๆ เป็นวัวธรรมชาตินะฮะ แม่พันธุ์พื้นบ้าน ผสมบีมาสเตอร์ ขี่ช้า พอ ถูให้ตัวอื่นตอนนี้เขาจะมาแย่งให้ถูให้เขา ครับ ครับ วัวก็สัตว์ก็คือสัตว์นะฮะต้องระวังเวลามันคุ้นคุ้นมากเดี๋ยวมันจะ เอาหัวอะไรไปชนตัวอื่นแล้วมาถูกตัวเรามันอันตราย สำหรับ คนอายุมากมันจะยากการเคลื่อนไหวมันจะช้า นะ ครับ พอแล้วนี่ พอแล้วพอแล้ว ตัวตัวอื่นบ้างมานี่ <laughs> มันชอบอิจฉา พอละ ให้ถูให้มาก ให้ถูให้เช็ดให้ตลอด ถูเช็ดให้ตลอดเขาจะมาอยู่ด้วยมานั่งด้วยเล่นด้วยนะครับ มันคุ้นการเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ต่างๆนี่มันก็ต้องใช้ ความรัก ความเคยชิน นะฮะอยู่ด้วยกัน ธรรมชาติของคนเลี้ยงสัตว์ ต้องคิดหาวิธี ตามกลุ่ม ตามคณะ ที่เขาชอบเลี้ยงวัวนะครับ ตอนนี้ นี่คือห่วงหย่านมนะครับกำลังหากินของเขาอยู่ หลังจากกินอาหารเสร็จ เขาจะเดินหากินตาม รั้วตามสวน ตามท้องนา ต่อไปก็ปล่อยตามทุ่งตามตามสวน ตอนนี้เขาไถนาไถอะไรหมดแล้วก็ไม่มีที่ปล่อย นะครับ ก็จำเป็นต้องอยู่ตามสวน ตามไร่ตามนา อ่ะหันหน้ามาสิ อ่ะหันหน้ามา ไม่มา ครับ มีแต่ตัวแดง ครับ กินอิ่มแล้ว เสร็จแล้วก็เดินก็ยืน ก็ยืนดูกัน มองหากันเลย แม่ โอ้ อ่ะเขาจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวิธีการใส่ห่วงหย่านมก็ใส่ง่ายๆใส่จมูกและขันน็อต คอยดูว่าผลมันจะออกเป็นยังไงตอนนี้กำลังบางตัวกำลังหา หาดูดนมแม่มันอยู่แม่มันไม่ให้ดูด นะครับแม่ไม่ให้ดูด เอาครับเพียงแค่นี้แหละก่อนนะครับเดี๋ยวผลเป็นยังไงก็ค่อยบอกอีกทีนึง